คริส คลายสมัครเข้าหน่วยรบพิเศษนาวีซีลเพราะได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ 911 จริงหรือไม่ จากในภาพยนตร์จะมีฉากที่คริสได้เห็นข่าว 911 ที่เครื่องบินชนตึกเวิลด์เทรดจึงสมัครเป็นทหารในหน่วยรบพิเศษนาวีซีลแต่ความจริงนั้นคริส คลายได้เข้าร่วมนาวีซีลหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่กี่เดือน แต่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ 911 แต่เกิดจากเขาเลิกขี่วัวกระทิงและเลิกทำฟาร์ม และตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย เพื่อไปสมัครเป็นทหารตามความตั้งใจของเขาเองที่เคยไปสมัครเป็นทหารในปี 1996 แต่ไม่ผ่านจนช่วงเหตุการณ์ 911 นาวีซีลจึงได้เรียกตัวเขาเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ปืนที่สไนเปอร์นาวีซีลพลฐานของสหรัฐใช้ยิงระยะไกลคือปืนชนิดอะไร เป็นปืนซุ่มยิงแมคลีแลนด์ TAC 338A ใช้กระสุนแบบ.338 ลาปัวแมกนัมขนาดใหญ่กว่ากระสุนทั่วไป